House Sakura School.
สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่อีกแล้วจ้า ทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่ของเราอ่ะหน้าตาเป็นยังไงสวยหรือเปล่างั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตกดตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะแอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยเราก็รอนิดนึงนะคะ โอเคเราก็กดดาวน์โหลดอีกทีจ้า โอเค แล้วก็รอให้มันเต็มก่อน แล้วก็ดูว่าบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่สวยหรือเปล่างั้นเราก็สามารถกดออกได้เลยจ้า แทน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 ว้าวทุกคน โอ้โห สวยงามที่สุดเลย น่ารักมากๆเลย บ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่เป็นสีแดงนะคะ ส่วนหน้าบ้านก็มีร้านขายของด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห น่ารักสุดๆเลย บ้านนางเอกอัปเดตใหม่สีแดงนะคะ มีร้านขายของอยู่ข้างในด้วยนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย แต่มันมืดนิดนึงแอดมินขอเพิ่มแบบ แสงให้มันแบบชัดเจนนิดนึงโอเคได้แล้วค่ะ อือหือน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะคะ โอเคเราก็ลงตรงนี้โอ้ลงผิดที่อีกแล้วค่ะเราก็ขึ้นไปแล้วก็ลงเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็ไปดูค่ะที่จอดรถของเราก็เหมือนเดิมนะคะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงนิดนึงตรงนี้เขาอัปเดตด้วยที่สำคัญเขามีปลูกต้นไม้ต้นอะไรด้วยนะคะ ส่วนหน้าบ้านของเราก็มีแบบเออคล้ายๆแบบเก้าอี้นั่งทานทานขนมทานกาแฟจิบกาแฟตอนเช้าอะไรประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตอันนี้น่าจะเป็นปลายเมนูของเรานะคะ เดี๋ยวแอดมินขอไปดูก่อน ว้าวทุกคน สามารถนั่งแบบจิบกาแฟได้นะคะ ดูนี่ไปดูมีอะไรขายบ้างวะทุกคนมีเก้าอี้แล้วก็มีแบบเออเครื่องเครื่องดื่มด้วยนะคะส่วนอันนี้น่าจะเป็นตู้เซฟของเรานะคะมีตู้เย็นด้วยที่สำคัญมีอ่างล้างจานแล้วก็แก้วกาแฟด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยดูสิ น่ารักสุดๆเลยจ้ามีดอกไม้ต้นไม้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตออกไปข้างนอกเราจะไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่อ่ะเขาเปลี่ยนแปลงยังไงกันก็ตามแอดมินมาเลยค่ะ โอ้หน้าบ้านของเราก็มีแบบชั้นวางรองเท้าด้วยนะคะสามารถเอารองเท้าเก็บไว้ตรงนี้ได้แล้วก็มีเก้าอี้นั่งแบบชิลๆสบายๆได้เหมือนกันนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวแอดมินก็เข้าไปดูข้างในก่อนว่าทุกคนตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนก็สามารถนั่งแบบสบายๆได้โอ้โหเจอตกรับแขกของเรานั่นเองจ้า ที่สำคัญตรงนี้มีกระจกด้วยสามารถเออก่อนจะออกไปข้างนอกเราต้องดูตัวเองว่าสวยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในห้องนอนดีกว่าห้องนอนของเราก็อย่างเหมือนเดิมเลยจ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อดูอ๋อห้องอาบน้ำก็เหมือนเดิมโอเคเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ๋อน่ารักมากๆเลยตรงนี้เขาก็อัปเดตเหมือนกันนะครับ เขาเปลี่ยนเป็นแบบตกรับแขกหรือว่านั่งดูทีวีก็ได้โอ้โหสวยงามที่สุดเลยนะคะข้างในน่ารักสุดๆเลย โอเคส่วนห้องนอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแอดมินพาทุกคนไปดูในห้องครัวก่อน ว้าวทุกคนห้องครัวของเราก็เหมือนเดิมไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายเลยอัปเดตแต่ข้างนอกแล้วก็ข้างในนิดนึง ไม่สักเท่าไหร่นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวแอดมินพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่าทุกคนรู้หรือยังว่าบ้านนางเอกของเรามีสองชั้นด้วยนะจ๊ะเห็นไหม ขึ้นไปเลยสิจ้ารออะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ไม่มีอะไรเลยเสียใจเนาะแบบข้างบนถ้าเขาแบบตกแต่งนิดนึงโอ้โหน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินก็ลงไปชั้นล่างเราจะได้แบบ เราก็ให้ประตูมันปิดเหมือนเดิมนะคะโอเค ประตูก็ปิดเหมือนเดิมละ เราก็ออกไปข้างนอกรีวิวข้างนอกต่อนะจ๊ะหน้าบ้านของเราก็มีดอกไม้เหมือนเดิมเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแบบดูรอบๆบ้านก่อน รอบๆบ้านของเราก็ไม่มีอะไรนะคะเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะๆเลย โอเคมีแต่แบบเออร้านขายของน่าจะเป็นร้านกาแฟอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ก็น่ารักแล้วก็เออน่าอยู่อยู่ น่าอยู่อยู่คืออะไร มันออกไม่ได้ค่ะทุกคนทุกคนต้องกระโดดแน่เลยโอเคแอดมินขออนุญาตกระโดดกันแล้วกัน ตอนนี้ก็กระโดดมาหน้าบ้านแล้วนะคะโอ้โหร้านขายของน่าจะเป็นร้านกาแฟอะไรประมาณนี้แหละเนาะโอเคแอดมินก็ขอลาทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆสวัสดีจ้า